สวัสดีครับ อู่อั๋นการช่างครับ ขึ้นโครง นี่ครับช่างใหญ่หมดสภาพแล้วครับ วันนี้เชื่อมทั้งวันครับ ตาบวมครับ ตอนนี้งานไปได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หูเราใช้เป็นหูเหล็กตัดใหม่ ไม่ใช้หูแถม กระบอกซีตัน ไม่ใช่ของไทยนะครับ ญี่ปุ่น รถร้อยสิบ หาตรงนี้ถังลงไม่ได้ คงต้องผ่าถัง ประมาณนี้ ถึงจะลงได้ ใกล้เสร็จแล้วครับ หวังว่าจะทันข้าว ว่างั้นเนี่ย แคบมากครับ ร้อยสิบ ช่วงจากนี้มาเนี่ย หกสิบห้าเซน แค่นั้นเอง ครับผม ยังไงถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวอัพคลิปลงครับ ขอบคุณครับที่ติดตามครับ